ห้องฉุกเฉินเป็นสถานที่สำคัญสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องการการกู้ชีวิต แพทย์และพยาบาลต้องทำงานอย่างรวดเร็วและแม่นยำเพื่อยืนขวางระหว่างผู้ป่วยกับความตาย ในแต่ละวันมีคนไข้เข้ารับบริการที่แผนกฉุกเฉินมากถึง 100 ราย โดยประมาณ โดยร้อยละ 60 เป็นผู้ป่วยไม่ฉุกเฉิน ไม่เพียงแต่ปัญหาความแออัดเท่านั้น มันยังหมายความว่าทรัพยากร แพทย์ พยาบาล ยา เวชภัณฑ์ และเวลาจะถูกดึงไปใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ เพิ่มความเสี่ยงให้ผู้ป่วยฉุกเฉินจริงๆ อีกร้อยละ 40 ที่เหลือ
1. ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตหรือสีแดง คือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันที เช่น ภาวะหัวใจหยุดเต้น หยุดหายใจ ไม่รู้สึกตัว หรือได้รับบาดเจ็บรุนแรงหลายตำแหน่ง มีสัญญาณชีพที่ผิดปกติค่ะ 2. ผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนหรือสีส้ม คือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการรักษาโดยเร็ว เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะซึมลง สงสัยหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สงสัยสมองขาดเลือดเฉียบพลัน หรือเสี่ยงต่อการสูญเสียอวัยวะสำคัญต่างๆ ค่ะ 3. ผู้ป่วยฉุกเฉินไม่รุนแรงหรือสีเหลือง คือผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยหรืออาการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรง มีสัญญาณชีพที่ปกติ สามารถรอตรวจได้ระยะหนึ่งในพื้นที่คัดแยกค่ะ 4. ผู้ป่วยบาดเจ็บเล็กน้อยหรือสีเขียว คือผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บหรือมีการเจ็บป่วยเล็กน้อย สามารถรอตรวจได้โดยไม่เป็นอันตราย และจะได้รับการตรวจก็ต่อเมื่อแพทย์ว่างจากผู้ป่วยฉุกเฉินระดับ 1 ถึงระดับ 3 ค่ะ 5. ผู้ป่วยทั่วไปหรือสีขาว คือผู้ป่วยที่มีอาการไม่เร่งด่วน ไม่ใช่ผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่แผนกฉุกเฉิน สามารถรอรับการตรวจที่ผู้ป่วยนอกได้ค่ะ เจ็บป่วยทั่วไปงดใช้ห้องฉุกเฉินนะคะ